สนับสนุนโดย ดี อาร์ เอ็กซ์ ลงทุนไซส์เล็กเพื่อโอกาสใหญ่ในตลาดโลก เทรดได้บนแอปพลิเคชันสตรีมมิ่ง
นักลงทุนคลายกังวลสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกฟื้นหลังเฟดอัดฉีดเงินเทียบช่วงโควิดและอาจชะลอดอกเบี้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณผู้ชมอยู่กับผมตั๊กฐิติกร ทิมนเทียนครับ
และผมปั๊บจิรัฐิติขันติพะโลนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราผ่านช่องทางออนไลน์ได้พร้อมกันนะครับทั้งใน YouTube ใน Facebook รวมถึงเว็บไซต์ ที เอ็น เอ็น ไทยแลนด์ ดอท คอม ด้วยครับ
หลังจากผ่านพ้นสัปดาห์แห่งความผันผวนครับคุณผู้ชมครับวิกฤตการณ์ด้านการเงินด้านการธนาคารที่เกิดขึ้นมาในสหรัฐเรื่อยมาจนถึงยุโรปนะครับที่สุดแล้วช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็ผ่อนคลายความกังวลมากยิ่งขึ้นครับหลังจากที่บรรดาธนาคารกลางแต่ละประเทศนะครับโดยเฉพาะสหรัฐมีการอัดฉีดเม็ดเงินเพิ่มเติมเพื่อใช้ในการประคับประคองสถานการณ์สำหรับธนาคารในประเทศของตัวเองนะครับรวมถึงทางการยุโรปแม้จะมีการขึ้นดอกเบี้ยที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือคำมั่นในการประคับประคองเรื่องของธนาคารเครดิตสวิสทำให้บรรยากาศการลงทุนตอนนี้ต้องบอกว่าผ่อนคลายลงทั่วโลกทีเดียวครับคุณปั๊บครับ
ครับก็ถือว่าได้มีโอกาสหายใจหายคอกันบ้างนะครับก่อนที่สัปดาห์หน้านะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มีนาคมเราต้องมาเจอกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าจะมีการประชุมครั้งสำคัญของธนาคารกลางสหรัฐตลาดนะครับก็เห็นผลการประชุมธนาคารกลางยุโรปเมื่อวานนี้เนี่ยธนาคารกลางยุโรปค่อนข้างมั่นใจขึ้นดอกเบี้ยคราวนี้ธนาคารกลางสหรัฐจะกล้าขึ้นหรือเปล่าเนี่ยต้องมาดูกันนะครับ
ครับ ครับ การที่ธนาคารกลางยุโรปกล้าขึ้นดอกเบี้ยมันเป็นนัยยะหนึ่งนะครับคุณปั๊บครับว่าภาพรวมเศรษฐกิจยุโรปน่าจะสามารถทานทนต่ออัตราดอกเบี้ยระดับนี้ได้มีการปรับเพิ่มประมาณการเศรษฐกิจด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดเจาะลึกกันเลยทีเดียวครับส่วนแรกนะครับต้องบอกว่าความเชื่อมั่นของตลาดที่กลับคืนมานะครับภาพรวมตลาดหุ้นยุโรปตลาดหุ้นเอเชียเรื่อยไปถึงสหรัฐนะครับมาจากการที่ทางการตอนนี้ออกตัวค่อนข้างเร็วนะครับทั้งในเรื่องของการอัดฉีดเม็ดเงินนะครับที่สำคัญเองบรรดาธนาคารพาณิชย์ต่างๆในสหรัฐยังเหมือนกับร่วมกับลงขันนะฮะในการฝากเงินกับธนาคารที่ส่อแววว่าจะมีการถอนเงินจำนวนมากด้วยทำให้ความเชื่อมั่นของตลาดกลับคืนมาครับ ทางยุโรปเองนะครับ อี ซี บี ปรับขึ้นดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็เรื่องของการคาดการเงินเฟ้อมีการลดการคาดการลงในปี หกหก นะครับน่าจะเหลือที่ร้อยละ ห้าจุดสาม จากเดิมคาดไว้ร้อยละ หกจุดสาม นะครับส่วนปี หกเจ็ด น่าจะกลับมาเหลือร้อยละ สองจุดเก้า จากที่คาดไว้ร้อยละ สามจุดสี่ พร้อมกันนี้ยังคาดการ จี ดี พี ปี หกหก นะครับน่าจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละหนึ่งจากเดิมคาดไว้ร้อยละ ศูนย์จุดห้า แม้จะมีการปรับลดคาดการณ์นะครับในปี หกเจ็ด ลดลงเหลือร้อยละ หนึ่งจุดหก จากเดิมร้อยละ หนึ่งจุดเก้า ครับ ภาพออกมาแบบนี้ความเชื่อมั่นของตลาดยุโรปฟื้นคืนมาครับขณะที่ฝากฝั่งสหรัฐนะครับมีการจัดตั้งโครงการ บี ที เอฟ พี นะครับซึ่งเป็นการจัดสรรวงเงินกว่า สองจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์นะครับหรือว่ากว่า แปดจุดหก แสนล้านล้าน แปดจุดหก แสนล้านบาทนะครับเป็นการให้บรรดาสถาบันการเงินเนี่ยนำพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าหลักทรัพย์ต่างๆมาค้ำประกันเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมั่นใจนะฮะว่ามีสภาพคล่องที่เพียงพอพอออกมาเป็นแบบนี้สองฝากฝั่งของโลกอัดฉีดเม็ดเงินกันอย่างเต็มที่ในการประคับประคองสถานการณ์เรื่องของระบบการเงินของตัวเองก็ทำให้บรรยากาศการลงทุนผ่อนคลายลงมาครับ ยู บี เค ที เอ็ม ประเทศไทยนะครับมองว่าการขึ้นดอกเบี้ยของ อี ซี บี เนื่องจากว่าครั้งนี้เองเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยเป็นเรทที่ยังสูงอยู่นะครับแต่ว่าการที่กล้าขึ้นหมายความว่ายุโรปมั่นใจต่อเศรษฐกิจของภูมิภาคตัวเองครับจากกรณีปัญหาของธนาคารเครดิตสวิสก็มั่นใจว่าน่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ทำให้เฟดน่าจะขึ้นดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็เป็นการชะลอเงินที่ไหลจากหุ้นสู่ตลาดพันธบัตร ขณะที่เอเชียพลัสนะครับมองว่าการที่ธนาคารกลางต่างๆอัดฉีดเม็ดเงินช่วยเหลือบรรดาธนาคารพาณิชย์นะครับทำให้บรรยากาศผ่อนคลายระดับหนึ่งแม้ว่ายังไม่มีกลไกที่จะหยุดการปรับขึ้นดอกเบี้ยก็ตามซึ่งจุดนี้ถือเป็นต้นต่อของปัญหานะครับทำให้ตอนนี้เองเนี่ยบรรยากาศการลงทุนความผันผวนทั่วโลกลดน้อยลงหุ้นไทยปีนี้เองนะครับปรับฐานลงมามากกว่าร้อยละ หกจุดห้า หกจุดแปด นี่นะครับทำให้ตอนนี้อัพไซด์เริ่มเปิดเมื่อเทียบกับเป้าหมายที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ จุดแนะนำทยอยสะสมหุ้นนะครับตอนนี้เองก็เน้นกลุ่มเซ็ตร้อยที่ลงมาลึกและมีโอกาส rebound ได้ในช่วงสั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น จี เอ็ม ที ติดล้อ เอ็ม ที ซี แล้วก็ ไอ บี แอล นะครับรวมถึงหุ้นที่ตอนนี้อาจจะได้ sentiment รับการหาเสียงเลือกตั้งกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการจับจ่ายใช้สอยกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับปากท้องช่วงนี้น่าจะได้รับอานิสงส์ภายในประเทศหนักมากขึ้นครับ
มาดูการปรับกฎเกณฑ์นะครับการเสนอขายซื้อหุ้นคืนนะครับให้กับคณะกรรมการบริษัทรวมไปถึงพนักงานในราคาที่ต่ำกว่าตลาดด้วยนะครับล่าสุดนะครับทางคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากลต.นะครับออกมาประกาศปรับปรุงหลักการพิจารณาการเสนอขายหุ้นในราคาต่ำกว่าตลาดกรณีการจำหน่ายหุ้นที่ซื้อคืนให้แก่กรรมการหรือว่าพนักงานของบริษัทเพื่อให้สอดคล้องกับหลักการพิจารณาราคาตลาดและการเสนอขายหุ้นใหม่ในราคาต่ำสำหรับการเสนอขายประเภทอื่นนะครับก็มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ โดยกำหนดให้การเสนอขายหุ้นในราคาต่ำหมายถึงการเสนอขายหุ้นที่ราคาต่ำกว่าราคาใดราคาหนึ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง คือราคาถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักมีสัดส่วนลดนะครับได้อีกไม่เกินร้อยละสิบ สองครับราคาจากการสำรวจความต้องการซื้อหลักทรัพย์ สาม ราคาประเมินโดยที่ปรึกษาทางการเงินครับทั้งนี้ในการเสนอขายหุ้นในราคาต่ำกว่าราคาตลาดบริษัทมหาชนจำเป็นต้องใช้ราคาถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักที่เป็นราคาที่สะท้อนมูลค่าที่แท้จริงก่อนเว้นแต่จะมีเหตุไม่สามารถคำนวณราคาถ่วงน้ำหนักได้หรือมีเหตุอันสมควรได้ว่านะครับเชื่อว่าการราคาใช้ราคาเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักไม่เหมาะสมจึงสามารถใช้ราคา Book Building ได้และหากมีเหตุให้ไม่สามารถใช้ราคา Book Building จึงสามารถใช้ราคาประเมินโดย เอฟ เอ ได้ครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวบริษัทจดทะเบียนวันนี้นะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจของกลุ่ม MENA นะครับซึ่งรายงานแนวโน้มการทำกำไรนะครับในปีนี้น่าจะมีโอกาสเติบโตขึ้นนะครับจากกระบวนการด้านโลจิสติกการขนส่งซีเมนต์ที่กลับมาฟื้นตัวได้ดีครับคุณสุวรรณาขจรวุฒิเดชนะครับท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารบมจ.มีนาทรานสปอร์ตหรือว่า MENA นะครับคาดการว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก น่าจะมีรายได้เติบโตไม่ต่ำกว่าร้อยละสิบห้าหรือว่ากว่า แปดร้อยสิบสาม ล้านบาทจากปีที่ผ่านมานะครับที่มีรายได้รวม เจ็ดร้อยเจ็ด ล้านบาทสูงที่สุดในรอบ ห้า ปีนับตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด นะครับเนื่องจากว่าได้รับอานิสงส์จากการขนส่งสินค้าทุกประเภททั้งซีเมนต์คอนกรีตสินค้าอุปโภคบริโภคที่สำคัญแล้วก็สินค้าควบคุมอุณหภูมิยังคงขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยเมกะโปรเจกต์ต่างๆของภาครัฐนะครับสามารถขับเคลื่อนโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของประเทศการก่อสร้างเอกชนทั้งรายใหญ่รายย่อยนะครับรับอานิสงส์การเปิดประเทศบริษัทซึ่งมีสัดส่วนขนส่งคอนกรีตผสมเสร็จอยู่ที่ร้อยละสิบของ Market Share ทางประเทศจึงมีโอกาสเติบโตตามไปด้วยแหละครับ ส่วนความเคลื่อนไหวสินทรัพย์ทั่วโลกนะครับเราติดตามในช่วง เซ็ต ไฟว์ พี เอ็ม กันครับ เรียกได้ว่าตอนนี้ความเชื่อมั่นของตลาดกลับคืนมานะครับนอกเหนือจากทางฝากฝั่งยุโรปที่แสดงความเชื่อมั่นต่อการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจที่จะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับน่าติดตามไปที่เฟดนะครับหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐซึ่งที่สุดแล้วมีการกลับลำนะครับมีการอัดฉีดเม็ดเงินลงสู่ระบบทั้งที่มีการลด balance sheet มาโดยตลอดนะครับล่าสุดเองรายงานนะครับว่า balance sheet ของเฟดรอบล่าสุดในรายสัปดาห์นี้นะครับมีการอัดฉีดสภาพคล่องเข้ามาในระดับล่าสุดเนี่ย สองจุดเก้าเจ็ด แสนล้านเหรียญเงินดุลก็เพิ่มขึ้นนะครับถือว่าตัวเลขนี้มากที่สุดนับตั้งแต่เป็นแปดเมษายนนะครับ สองพันยี่สิบ ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า เนี่ยระบาดนะฮะทำให้มีความเชื่อมั่นเรื่องของเม็ดเงินนะครับหลังจากนี้สภาพคล่องออกมามากยิ่งขึ้นแน่นอนครับขณะที่ อี ซี บี นะครับกล้าขึ้นดอกเบี้ยนะฮะร้อยละ ศูนย์จุดห้า อีกในหนึ่งคือมั่นใจต่อการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจภายในประเทศดังนั้นเองนะครับตัวเลขวันนี้ ซี ซี สี่สิบ นะครับเคลื่อนไหวบวกมาร้อยละ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ดัชเยอรมนีนะครับบวกมาร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดสาม นะครับแล้วก็ฟุตซี่ร้อยนะครับบวกมาร้อยละ ศูนย์จุดเก้าหก ครับ
มาดูตลาดหุ้นเอเชียบ้างครับวันนี้ส่วนใหญ่ปรับตัวขึ้นมาได้นะครับโดยการฟื้นตัวจากการขาดทุนอย่างหนักในหลายครั้งนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากการสนับสนุนของรัฐบาลและก็สถาบันเพื่อสกัดกั้นวิกฤตการณ์การธนาคารที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้เข้าไปช่วยปรับปรุงความเชื่อมั่นนะครับเรื่องของเทรดเดอร์ที่กังวลกับการขึ้นดอกเบี้ยในช่วงนี้ครับ ดัชนีนิกเกอิสองสองห้าของญี่ปุ่นนะครับวันนี้ปิดตลาดปรับตัวบวกขึ้นมาได้ร้อยละ หนึ่งจุดสอง เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปรับตัวบวกขึ้นมาร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับฮั่งเส็งฮ่องกงบวกขึ้นมาได้ร้อยละ หนึ่งจุดหก ครับ มาดูต่อนะครับที่ Straits Times ของสิงคโปร์ครับวันนี้ดัชนีบวกขึ้นมาร้อยละ ศูนย์จุดแปด นะครับคอสปีเกาหลีใต้บวกได้ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็เวทไต้หวันบวกมาร้อยละศูนย์ร้อยละ หนึ่งจุดห้า ครับ
ส่วนตลาดหุ้นไทยนะครับวันนี้ก็ยังคงฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งนะครับหลังจากที่ผ่านพ้นสัปดาห์แห่งความผันผวนไปหลังจากที่รายงานนะครับการแก้ไขปัญหาต่างๆของธนาคารกลางของแต่ละประเทศนะครับที่เกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็นฝากฝั่งสหรัฐรวมถึงยุโรปแก้ไขปัญหาครั้งนี้ค่อนข้างเร็วนะครับล่าสุดนี้เองยังอาศัยความร่วมมือจากบรรดาธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่ สิบเอ็ด แห่งในสหรัฐอัดฉีดเงินเข้าสู่ First Republic Bank นะครับนำเงินมาฝากกว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์ก็น่าจะทำให้มั่นใจนะครับว่าคงไม่มีธนาคารต้องมีการล้มหายตายจากไปอีกนะครับซึ่งหลังจากที่เกิดสัปดาห์แห่งความผันผวนที่สุดแล้วหุ้นไทยวันนี้ฟื้นตัวมาได้นะครับบวกมา สิบสามจุดห้าสี่ จุดปีที่ หนึ่งพันหกร้อย เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายนะฮะยังคงหนาแน่นกันอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับบวกขึ้นมากว่า เก้า จุดนะครับวันนี้ เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าล้านนะครับสำหรับแรงซื้อที่หนาแน่นครับ ส่วนห้าหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดในวันนี้นะครับมาดูกันเลยฮะขึ้นยกแผงทีเดียวนะครับเดลต้ามีบางช่วงทะลุ หนึ่งพัน นะครับที่สุดแล้วปิดวันนี้บวกไปร้อยละ สองจุดสี่เจ็ด K-Bank บวกหนาแน่นต่อเนื่องนะครับร้อยละ หนึ่งจุดเก้าสาม ส่วน ซี พี โอ นะครับวันนี้บวกโดดเด่นนะครับบวกมาร้อยละ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับกำลังซื้อภายในประเทศเป็นความคาดหวังการลงทุนหลังจากนี้นะครับวันนี้ปิดที่ หกสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สตางค์ครับ ด้านความเคลื่อนไหวตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ในวันนี้ก็บวกเช่นกันนะครับแต่ว่าบางๆนะครับน้อยกว่าหุ้นขนาดใหญ่ซึ่งเป็นเป้าหมายการลงทุนระยะยาวในช่วงนี้ เอ็ม เอ ไอ จึงบวกมาเพียง ศูนย์จุดเจ็ดสี่ จุดนะครับปิดที่ ห้าร้อยสามสิบแปด จุดมูลค่าการซื้อขายรวมนะครับ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทครับ
มาดูกันต่อกับราคาสินค้าโภคภัณฑ์บ้างครับราคาทองคำกับราคาน้ำมันนะครับปรับตัวบวกขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องเลยครับโดยราคาทองคำมีการซื้อขายในช่วงเช้าอยู่ในกรอบแคบๆแต่ก็ปิดไปในแดนบวกได้แล้วก็ตลาดนะครับก็เตรียมจะเข้าสู่สัปดาห์หน้าครับที่ตลาดเฝ้ารอกันกับผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับล่าสุดครับราคาทองคำซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ สิบสอง ดอลลาร์นะครับหรือประมาณร้อยละ ศูนย์จุดหกสาม ส่วนทิศทางของราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นมาจากความคาดหวังนะครับเรื่องของมาตรการสนับสนุนจากกลุ่ม โอเปก พลัส แม้ว่าตลาดจะหวาดกลัวต่อการชะลอตัวทางเศรษฐกิจนะครับรวมไปถึงนะครับก็เฝ้ารอครับดีมานด์ความต้องการใช้น้ำมันที่ฟื้นตัวจากฝั่งของจีนด้วยครับล่าสุดราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ สหรัฐซื้อขายอยู่ที่ หกสิบแปด ดอลลาร์ เบรนท์นะครับ เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับ
ที่น่าจับตาก็คือบรรยากาศการลงทุนหุ้นไทยสัปดาห์หน้าเลยนะครับรอบนี้เองเป็นเพียงระฆังพักยกหรือเปล่าหรือว่าตอนนี้ฝุ่นตลบกันแล้วสามารถเข้ามาลงทุนได้ช่วงหน้าพลาดไม่ได้นะครับเราพูดคุยกับทางคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับนักวิเคราะห์จากทางบล.กรุงศรีพัฒนสินพัฒนสินครับ
สักครู่เดียวครับ
คนไทยทุกคนต่างมีความฝัน และทุกความฝันเป็นจริงได้ เมื่อเรารวมกัน เมื่อ True และ ดี แทค ผนึกกำลังรวมกัน เครือข่ายของเราจะเชื่อมโยงครบทุกคลื่นความถี่ เกือบ ห้าหมื่น สถานี ครอบคลุมทั่วประเทศ และเป็นโครงสร้างพื้นฐานการสื่อสารที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เมื่อ True และ ดี แทค รวมกัน เราฝันว่าเทคโนโลยีของเราจะช่วยผู้ประกอบการหลายล้านคน ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ เมื่อ True และ ดี แทค รวมกัน คนไข้ที่ลำบาก แม้อยู่ห่างไกล จะได้รับการดูแล เด็กของเราจะเข้าถึงความรู้อย่างเท่าเทียม ด้วยการศึกษาแบบออนไลน์ เมื่อ True และ ดี แทค รวมกัน เทคโนโลยีดิจิทัลจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เราร่วมกันตั้งศูนย์นวัตกรรมให้ประเทศไทย เป็นศูนย์กลางด้านดิจิทัลเทคโนโลยีระดับโลก และตั้งกองทุนสตาร์ทอัพกว่า เจ็ดพันสามร้อย ล้านบาท พร้อมกับการได้เข้าถึงคลังข้อมูลบนแพลตฟอร์มแห่งโอกาส ที่ครอบคลุมประชากร เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศ เพื่อเติมเต็มความฝันที่จะเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้น เราสัญญาว่าเมื่อ True และ ดี แทค รวมกัน เราจะเป็นองค์กรที่ยึดถือคุณธรรมและจริยธรรมอันมีค่า เพื่อสังคมที่มีความสุข เข้มแข็ง ยั่งยืนและเจริญรุ่งเรือง เพราะเราฝันถึงสิ่งเดียวกันกับทุกคน True และ ดี แทค ร่วมกัน เพื่อสิ่งที่ดีกว่า
เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับในช่วงที่เศรษฐกิจโลกมีความผันผวนแบบนี้นะครับนักลงทุนจำนวนมากก็ยังเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะยังเติบโตได้ดีจากปัจจัยในประเทศโดยพ้องยิ่งนะครับการท่องเที่ยวแล้วก็การบริโภคภายในประเทศที่ตอนนี้ประเทศไทยของเราก็มีจุดแข็งในเรื่องของ well-being นะครับหรือว่ากระแสการดูแลรักษาสุขภาพการกินดีอยู่ดีนะครับที่เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลกเลยทีเดียวเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้นะครับจะมีปัจจัยที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับ well-being ยังไงวันนี้เรามาพูดคุยกันครับกับคุณนวรัตน์สุจริตกุลผู้อำนวยการฝ่ายลูกค้าส่วนบุคคลนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ลงทุนในรายการรู้ทันลงทุนค่ะ
ครับคุณนวรัตน์ครับทราบมาว่าภาพรวมการจัดงานสัมมนาครั้งนี้มีความน่าสนใจอย่างมากนะครับงาน Thailand Wellbeing Economy นะครับจะมีการจัดขึ้นวันเสาร์นี้แล้วอยากให้เล่าให้เราฟังนิดนึงนะครับว่าความน่าสนใจงานครั้งนี้มีอะไรที่จะพอเป็นที่พึ่งให้กับนักลงทุนได้บ้างครับ
ได้เลยค่ะ ก็ทางบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะ ร่วมกับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทิสโก้และตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ภายใต้โครงการ Invest Now นะคะ ร่วมกันจัดงานสัมมนา Thailand Well-being Economy ออกแบบพอร์ตยั่งยืนนะคะ เรามีแนวคิดคอนเซปต์เรื่องยุทธศาสตร์เศรษฐกิจประเทศไทย ภายใต้กรอบคอนเซปต์ Well-being นะคะ คือการอยู่แบบ Well Living คุณภาพชีวิตที่ดี
ครับ
การมีความสุขนะคะ เกิดจากแนวคิด สาม ประเด็นก็คือประเทศไทยเนี่ยอยู่ในสังคม Aged Society แล้วก็การมีต้องการมีมาตรฐานสาธารณสุขที่ดีจากเรื่องโควิด สิบเก้า และสังคมดิจิทัลในปัจจุบันที่แพร่หลายนะคะ จริงๆแล้วทิสโก้เชื่อว่าเราเชื่อและยึดถือในรูปแบบการลงทุนที่มีคุณภาพนั่นคือยั่งยืนในระยะยาว ซึ่งมาตรงและสอดคล้องกับเรื่อง well-being เลยค่ะ
ครับ
พอร์ตยั่งยืนเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าจะสามารถทำให้ผู้ลงทุนเนี่ยข้ามผ่านวิกฤตทางการเงินและการลงทุนที่มากระทบในระยะสั้นได้ค่ะ
ครับภายในงานครับนักลงทุนที่ไปร่วมงานเนี่ยจะได้เจอกับวิทยากรท่านไหนบ้างนะครับประเด็นในการพูดคุยแล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญที่อยากจะฝากกันครับ
ได้เลยค่ะ ไฮไลท์ของงานนะคะ ก็คือลำดับแรกและการบนเวทีเนี่ยนะคะ ท่านผู้ลงทุนเนี่ยที่ไปร่วมงานก็จะได้รับฟังปาฐกถาจากคุณไพบูลย์นรินทรางกูล ประธานเจ้าหน้าที่บริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้นะคะ ในหัวข้อที่น่าสนใจประเด็นสำคัญเลย คือตลาดทุนในปัจจุบันเนี่ยว่าในอีก เก้า เดือนข้างหน้าเนี่ยจะลงทุนอย่างไร และจะรอดพ้นการวิกฤตไปได้หรือเปล่านะคะ จากนั้นเนี่ยผู้ลงทุนก็จะได้รับฟังจากเอ่อพบกับทีมนักวิเคราะห์ของหลักทรัพย์ทิสโก้เกือบสิบท่านบนเวทีนะคะ ซึ่งจะมานำเสนอรูปแบบการลงทุนภายใต้คอนเซปต์ Well-being ซึ่งเป็นภาพระยะพอร์ตลงทุนระยะยาว ที่ยืดหยุ่นเป็นพอร์ตยืดหยุ่นที่เชื่อมโยงกับ Future Trend ได้อย่างไรนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ประเด็นที่สามที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ย จริงๆเราไม่สามารถมองข้ามภาพการลงทุนระยะสั้น หนึ่งถึงสาม เดือนได้นะคะ
ครับ
ผู้ลงทุนก็จะได้พบกับนักกลยุทธ์ทางเทคนิคที่สำคัญของทิสโก้อีกท่านหนึ่งคือคุณวิวัฒน์เตชะพูลผลนะคะ ท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการและก็หัวหน้าทีมกลยุทธ์ของทิสโก้ ปิดท้ายด้วยบลจ.ทิสโก้เลยค่ะ พันธมิตรที่ดีของเรา ก็จะมาแชร์มุมมองทางด้านกองทุนบ้าง ว่าลงทุน well-being เนี่ยจะเป็นเช่นไรค่ะ
ครับทีนี้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมติดตามมาจนถึงตรงนี้มีความสนใจนะครับถ้าเกิดอยากจะเข้าร่วมงานต้องลงทะเบียนกันอย่างไรนะครับแล้วก็งานจะจัดขึ้นรูปแบบยังไงบ้างแล้วก็จัดขึ้นวันไหนที่ไหนครับ
ได้เลยค่ะ งานเนี่ยนะคะจะเป็นรูปแบบจัดออนไซต์เต็มรูปแบบในวันพรุ่งนี้ละค่ะ วันเสาร์ที่
ครับ
สิบแปด มีนาคม ที่ห้องประชุมศาสตราจารย์สังเวียน ชั้น เจ็ด อาคารบี ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยถนนรัชดานะคะ ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถมาร่วมงานกับเราได้เลยค่ะ ตั้งเริ่มงานตั้งแต่ แปดโมงครึ่งเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ รายการบนเวทีก็อย่างที่เรากล่าวมาแล้วนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าผู้สนใจผู้ลงทุนสนใจเปิดบัญชีในงานเนี่ยเรามีโปรโมชั่นพิเศษในงานนะคะ เปิดบัญชีใน ผลิตภัณฑ์ของเราหุ้นอนุพันธ์และกองทุนเนี่ยยื่นเอกสารครบก็รับทันทีนะคะ กระเป๋าผ้าแคนวาส และนอกจากนี้นะคะ ถ้ายื่นเอกสารครบถ้วนภายในงานหรือภายในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะคะ ก็จะได้รับบัตรกำนัลโลตัสมูลค่า ร้อย บาท ตอนหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เปิดด้วย มาพบกันนะคะ วันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณคุณนวรัตน์มากเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับเราก็คิดถึงบรรยากาศนะครับที่ไปฟังงานสัมมนาที่ตลาดหลักทรัพย์กันนะครับงานสัมมนานะครับ
ครับ
Thailand Wellbeing Economy ครับจัดขึ้นวันเสาร์ที่ สิบแปด มีนาคมวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกานะครับณหอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับสามารถเดินทางได้ผ่านรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที นะครับสถานีศูนย์วัฒนธรรมนะครับเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ทิสโก้ เอส อี ซี ดอท คอม ครับ
ส่วนบรรยากาศการลงทุนในช่วงหลังจากนี้นะครับท่ามกลางความผันผวนที่เกิดขึ้นมาแนวโน้มการลงทุนช่วงสัปดาห์หน้าต้องวางกลยุทธ์กันอย่างไรนะครับวันนี้พูดคุยกับทางคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบล.กรุงศรีพัฒนสินครับสวัสดีครับพี่เอสครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปั๊บสวัสดีครับปั๊กครับผม
ครับปลายสัปดาห์นะครับความตึงเครียดค่อยๆคลี่คลายไปตอนนี้มีข่าวเรื่องของการเข้ามาช่วยเหลือสถาบันการเงินนะครับจากหลากหลายธนาคารกลางเลยทีเดียวฮะตอนนี้บรรยากาศถือว่าคลี่คลายหรือยังครับมีอะไรที่เราต้องระวังต่อแล้วก็การฟื้นตัวขึ้นมาของหุ้นไทยวันนี้มองเป็นยังไงบ้างครับ
ครับต้องบอกว่าความเชื่อมั่นระยะสั้นก็ถือว่าประคองได้แล้วนะครับหลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐนะครับธนาคารกลางของสวิตเซอร์แลนด์นะครับเข้ามา ช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีนะครับแล้วก็รวมไปถึงเราเห็นภาคธนาคารมีความร่วมมือกันด้วยในฝั่งตัวสหรัฐเองนะครับนั่นก็เป็นที่มาครับว่า ตัวสถาบันการเงินโดยส่วนใหญ่เองก็เริ่มนะครับช่วยกันประคองความเชื่อมั่นกลับขึ้นมานะครับ อีกภาพหนึ่งก็ต้องบอกว่าสัญญาณของตัวการส่งสัญญาณจากตัวธนาคารกลางของยุโรปเองเนี่ยเป็นภาพที่ค่อนข้างออกมาในโทนบวกด้วยนะครับว่า ทาง อี ซี บี มีเครื่องมือนะครับเพียงพอที่จะป้องกันความเสี่ยงแล้วก็ฟื้นความเชื่อมั่นของระบบสถาบันการเงินนะครับซึ่งตัวแปรนี้แหละนะครับเป็นอะไรที่ตลาดเองจะจับตาดูต่อครับว่าในสัปดาห์หน้านะครับการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะครับเฟดจะตัดสินใจเรื่องนโยบายการเงินอย่างไรนะครับในเบื้องต้นเรามอง ซี อี โอ เป็นแบบนี้ครับว่าถ้าดอกเบี้ยนโยบายขึ้น ยี่สิบห้า basis point นะครับหรือว่าคงนะครับถ้าเป็นแนวทางนี้ตลาดจะตอบรับเชิงบวกครับแล้วก็ ตลาดจะรอดูต่อนะครับว่าเจอโรม พาวเวลเนี่ยจะมีสัญญาณของการที่จะส่งนะครับท่าทีดึงความเชื่อมั่นต่อระบบสถาบันการเงินสหรัฐได้อย่างไรบ้างนะครับถ้ามีโทนออกมาว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับแล้วก็พร้อมที่ทำทุกอย่างเพื่อประคองสถานการณ์อันนี้จะเป็นจุดที่ทำให้ภาพตลาด reaction บวกส่วนของไทยนะครับสัปดาห์หน้าเป็นภาพที่เราเข้าสู่กระบวนการนะครับที่จะลุ้นเข้าไปสู่โหมดของการเลือกตั้งนะครับเพราะว่า เป็นปลายเทอมของตัวรัฐบาลเต็มทีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีสัญญาณพัฒนาการบวกออกมาตลาดน่าจะ reaction เชิงบวกนะครับก็เป็นที่มาว่าสัปดาห์หน้านะครับเซ็ตไทยอยู่ในช่วงการฟื้นตัวนะครับแนวต้าน หนึ่งห้าแปดแปด หนึ่งหกศูนย์สอง แนวรับอยู่ที่ หนึ่งห้าห้าศูนย์ กับ หนึ่งห้าสามแปด ครับผม
ครับ พี เอส ครับทีนี้เองเนี่ยหลายคนก็มองว่าการที่สหรัฐกลับลำเรื่องของนโยบายชัดเจนแบบนี้นะครับ balance sheet นี่ก็เพิ่มมาใกล้เคียงกับช่วงโควิดแล้วนะฮะหนำซ้ำการชะลอดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นมาณตรงนี้เองเนี่ยมันเป็นการทำให้เรื่องของปัญหายังไม่ได้รับการแก้ไขหรือหมักหมมไว้ไหมครับเพื่อแลกกับการสร้างความเชื่อมั่นระยะสั้นตรงนี้แล้วก็เรื่องของเงินเฟ้อในอนาคตมันจะเร่งตัวกันอีกไหมครับเพราะว่า balance sheet ที่เคยลดล้นกันมาต่อเนื่องเนี่ยกลับมาเพิ่มขึ้นภายในระยะเพียงสัปดาห์เดียวนะครับ
ครับจริงๆต้องบอกว่าเราเห็นสัญญาณนะครับว่า inflation ของสหรัฐเองเนี่ยกำลังจะลงและลงแบบเร่งตัวด้วยในสามเดือนข้างหน้านะครับเป็นภาพที่เราประเมินไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก่อนที่จะเกิดปัญหาขาดสภาพคล่องของตัวธนาคารในสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเองเนี่ยอย่างทุนเองสบายใจได้เรื่องหนึ่งว่าเงินเฟ้อพื้นฐานของสหรัฐจะลงอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าราคาอาหารราคาพลังงานกำลังจะเจอฐานนะครับที่สูงของปีที่แล้วเข้ามาช่วยลดผลกระทบนะครับส่วนในส่วนตัวเงินเฟ้อพื้นฐานเองเนี่ยภาพของตัวภาวะ
อืม ครับ อ๋อ ครับ
sticky ของตัวฝั่งที่อยู่อาศัยนะครับหรือว่า shelter เองเนี่ยเราเห็นสัญญาณที่เป็นลบนะครับในเรื่องตัวทิศทางค่าเช่าที่ลดระดับลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมประเด็นนี้ก็จะทำให้ตัวในอนาคตเองเงินเฟ้อของตัว shelter เองก็จะลงด้วยนะครับขณะที่การจับจ่ายใช้สอยโดยรวมนะครับเราเห็นสัญญาณว่า retail sale ของสหรัฐเองก็เริ่มแผ่วๆลงมาบ้างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลากหลายโครงสร้างครับที่เราดูเนี่ยนะครับเราเชื่อว่าเงินเฟ้อสหรัฐเองทั้งเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับทั้งเงินเฟ้อทั่วไปกำลังจะค่อยๆลงต่อเนื่องนะครับและเฟดเองน่าจะเข้าสู่โหมดที่สามารถคุมสถานการณ์เรื่องเงินเฟ้อได้ในไตรมาสสองนี้นะครับแต่จุดถัดไปนะครับจุดเปราะบางคือเฟดต้องส่งสัญญาณให้ดีครับว่า
ครับ
จะคุมนะครับไม่ให้ตัวเงินเฟ้อกลับขึ้นมาได้อย่างไรแล้วก็ไม่ถอนนโยบายเร็วเกินไปนะครับเพื่อที่ทำให้ตัวเงินเฟ้อเนี่ยลงจริงแล้วก็สามารถที่จะ
อืม
พยุงสถานการณ์สภาพคล่องระยะสั้นได้ด้วยก็เป็นที่มาว่าทำไมถึงมีการออกโปรแกรมในการที่จะ support สภาพคล่องนะครับให้กับตัวธนาคารพาณิชย์ในช่วงสัปดาห์นี้เราเห็นภาพของตัว balance sheet ของเฟดเองเนี่ยดีดตัวขึ้นมานะครับเกือบเกือบ สามแสนล้านเหรียญนะครับก็เป็นการเข้ามาประคองสถานการณ์ระยะสั้นก่อนนะครับในภาพรวมเนี่ย key สำคัญคือการส่งสัญญาณของเจอโรม พาวเวลในวันที่ยี่สิบสามสำคัญมากครับตลาดจะจับตาดูครับผม
ครับมาปรับกลยุทธ์นะครับการลงทุนรับ
ครับ
ครับ
การประชุมของเฟดในสัปดาห์หน้ากันครับแนะนำกลยุทธ์ยังไงมีหุ้นเด่นกลุ่มไหนบ้างครับ
ครับต้องยอมรับอย่างนึงว่าเซ็ตตรงนี้เป็น value zone นะครับที่คุณสามารถลงทุนระยะกลางระยะยาวได้แล้วก็ domestic play ยังเป็นอะไรที่น่าสนใจสัปดาห์หน้ากระแสโหมดของการเลือกตั้งจะมานะครับพยายามเน้นหุ้นที่เป็นธีม election play นะครับที่เติบโตมาในประเทศ Advance เอส ซี บี เอส ซี เป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับถ้าถาม top pick หนึ่งตัวเนี่ยเรามองว่า เอส ซี บี นะครับเป็นทางเลือกหลักที่น่าสนใจที่เวลาเกิดการเลือกตั้งนะครับหุ้นกลุ่มธนาคารมักจะเป็นตัว lead นะครับตัวเอ่อ sector ต่างๆขึ้นมานะครับก็แนะนำ เอส ซี บี ที่ target price นะครับหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับผม
ครับผมโอเคครับวันนี้ชัดเจนมากครับขอบคุณมากครับพี่เอสครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่นแหละครับปัจจัยสำคัญนะครับถ้อยแถลงจากทางคุณเจอโรม พาวเวลนะครับวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมเราจะรับทราบกันนะครับว่ามาตรการต่างๆที่ออกมาเรื่องของการคุมเงินเฟ้อหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆช่วงนี้ความกังวลระยะสั้นผ่านพ้นไปแล้วนะครับกรอบความเคลื่อนไหวสัปดาห์หน้าให้ไว้เพดานข้างบนนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสอง ทีเดียวฮะแล้วก็ข้างล่างอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด ส่วนหุ้นแนะนำนะครับเป็น เอส ซี บี ด้วยราคาเป้าหมายหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ
มาดูกันต่อนะครับกับความเคลื่อนไหวของตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าครับตลาด TFEX วันนี้นะครับมูลค่าการซื้อขายลดลงจากวันก่อนหน้าแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยวันนี้ เซ็ต ห้าสิบ ครับปิดปรับตัวบวกขึ้นมาได้ สิบจุดแปด จุดนะครับมาอยู่ที่ระดับ เก้าร้อยสามสิบเก้า จุดแสนสิรินะครับเป็น Single Stock Future ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆเงินบาทยังแข็งค่าต่อนะครับตอนนี้ สามสิบสี่บาทสิบหก สตางค์ปริมาณการซื้อขายครับลดลงมาจากเมื่อวานมาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบสาม สัญญาครับ
ช่วงนี้เองไปดูแพ็กเกจดิจิทัลนะครับที่ดีที่สุดจากทาง True นะครับเหมาะสมสำหรับธุรกิจทุกประเภทนะครับไปดูกันครับ เอส เอ็ม อี Business ครับ
เอส เอ็ม อี Biznet อีกขั้นของแพ็กเกจดิจิทัลที่ดีที่สุดจาก True ตอบครบ จบทุกเรื่องธุรกิจ ตอบโจทย์ทั้งแพ็กเกจ ค่าโทร ค่าเน็ต คอร์สเรียน digital marketing และสิทธิ์ใช้แอปดูแลสุขภาพ หาหมอออนไลน์ได้ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัครได้ที่ True Shop หรือโทร หนึ่งสองสามเก้า
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ TNN รู้ทันลงทุนในวันนี้ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย True ห้า จี ใช้ซิม True คุ้มดีมีคืน